วิ่งอย่างเดียวครับไม่เล็ง เฮ้ยมี
ระวังเพื่อนระวังหัวเพื่อน
no
วิ่งต่อทุกคนวิ่งต่อทุกคนต้องสู้ทุกคนต้องสู้
ยังไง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 หัวหน้าทีมตายแล้วแต่เรายังไม่ยอมแพ้ไปไปไป
ทุกคน ทุกคนโจมตี
แฟดแฟดแฟดมีไว้ทำไมแฟดมีไว้ทำไม
ติดเครื่องไปติดเครื่องทุกคน
แฟดมีไว้ทำไม
พลทหารมอร์นิ่งจังหวะนี้ขึ้นมาห้องโถงกลางแล้วจังหวะนี้
motherfucker
พลทหารมอร์นิ่งเข้าห้องน้ำไปห้องน้ำห้องน้ำไปเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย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 เก็บโลเก็บโลเก็บโลเก็บเกาะเก็บเกาะเก็บเกาะทุกคนเก็บเกาะ
ไปเข้าห้องนี้ไปแล้วครับ พี่เก็บก่อน พี่เก็บ กับดักกับดัก
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่รู้สวยพลทหาร
รู้ตายรู้ตายรู้ตาย
ไกลหนึ่งไกลหนึ่งตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละเห็นไหม
โอ้ยข้างๆไอ้สัส
หลังเข้าหลังเข้าห้องน้ำห้องน้ำ
เออ
ห้องน้ำห้องน้ำพลทหาร
มันยิงยังไงวะมันยิงยังไงอะทางยาว
ซ้ายมือพี่นายซ้ายมือซ้ายมือ
ข้างบนเหรอ มันที่จ่อไว้
ซ้ายมือพี่นายซ้ายมือ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซ้ายมือใกล้ในห้องน้ำ
เฮ้ยมาซี่
มาซี่อยู่ห้องขวา
เออน้องชาย ทำไมพี่ไม่เป็นอมตะวะพี่เก็บเกาะแล้ว
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านมา
นายมึงต้องวิ่งนะเว้ยถ้ามึงไม่วิ่งอ่ะจ้าจะเสียใจ
ซ้ายมือพี่นายพี่ต้องวิ่งพี่ต้องวิ่งเขาวิ่งเข้าซ้ายแล้วพี่เจอตัวนึงวิ่งเลยวิ่งเลยจังหวะนี้วิ่งเลยซ้ายมือพี่ห้องน้ำตัวนึง ขวามือ ขวามือหลังเตียงขวามือ
ซ้าย อุ้ย
หลังหลังตัวท้ายหลังตัวท้าย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยยังไง นายนายดันดันนายดันนายดัน โอ้โอ้
<laughs>
เจอมาช้าไป
จบแล้วไอ้เหี้ย
แก๊สแก๊สแก๊ส
มันโดดได้ไงวะน่ะ
ไอ้ขับคานนี้มีซีโฟด้วยปะ
มี
มันมี Impact กับ C4
เพิ่งรู้เนี่ย
OP
ทุกคนเกิ
คือช้า
ด Front Street เกิด Front Street เกิดบนเกิดบนเกิดบน
ช้าเราอะ
เฮ้ยทำไมกูเก็บก่อนทำไมกูเก็บก่อนแล้วกูไม่เป็นอมตะวะ
เกิด Front Street เกิด Front Street เราจะบุกห้องนอนเราจะบุกห้องนอน
ได้
เฮ้ยใครเล่น snipe ไม่เอา เฮ้ยสีเขียว Ranger เขียวเกิดข้างบน
เฮ้ยกู orange มาแล้วกู
อะไรอะ
เกิดข้างบน
orange
อ๋อไกลบนก็อ๋อ
Ranger เขียวเกิดข้างบน
เฮ้ยเปลี่ยนจากปืนพกเป็น100
โอเคโอเคครับ
นัดได้ไหม จ่าครับจ่าจ่าจ่าครับจ่า
ร้อยนัด
เปลี่ยนรอยนัดเปลี่ยนรอยนัด
เฮ้ย ลูกซองลูกซองเฮียต้องลูกซอง
ไหนลูกซองวะ
จ่าครับ ลูกสอง
มี
ไม่มี
ไม่มีไอ้
ปืนพกลูกซอง
ลูกซองมีลูกซองพกลูกซอง
ลูกซอง
คุยเอ้ยเหี้ย
ไปตั้งแต่
บ้าจริง
เราไปฝั่งกันมันมีเพราะมันตลอดไปมันไม่ค่อยมีอะ
ไอ้สัส
บ้าจริงไอ้เหี้ยนี่มันเอาจริงด้วย ฟังหนูคนแบบบ้าจริง ไอ้พวกนั้น
ฝานเชื่อม
นี่ขนาดมันแพ้แล้วมันยังจะเล่นต่ออีกงั้นเหรอ
เหี้ย
เฮ้ยมันเล่นไซล่ามี
ยูดาว
จุดไม่โยจริงๆครับคนคนนี้
วัวเหมือนเดิมเฮ้ยใต้ดินมันเล่นใต้ดินมั้งเฮ้ยมันเล่นใต้ดิน
เออใต้ดินใต้ดิน
มันเล่นใต้ดิน เราจะบุกห้องนอน
เอออะไรวิ่งมั้งหมดวะ
วัว เราจะบุกห้องนอนนะทุกคนเราจะบุกห้องนอนกัน
โอ้มีมอสซี่ด้วยนี่โอ้
เฮ้ยอย่าเอาโดนไปให้มัน
ไปอ่ะโอ้
อย่าโดนไปให้มัน
ย กดสตีนละกดสตีนไปละ เอ้ยบูเย็บ
เฮ้ยมันเคาะมันได้ตีเกาะ
เออ
ทุกคนพอเกิดปุ๊บทุกคนจะปีนขึ้นหลังคาไป
ไม่เอาไม่เขินไม่เขิน
ทุกคนจะปีนขึ้นหลังคา
ไม่เอาไม่เขินเออ
เฮ้ยมันจะเล่นมันดิกทิกอะแต่เสียใจด้วยนะกูไม่เล่นหรอก
ทุกคนขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาทุกคนขึ้นหลังคา พร้อมอยู่ไหนไปไหนหมดอะขึ้นหลังคาทุก
ไหนราคา
ยิงกล้องก่อนดิยิงกล้องก่อน
คนขึ้นหลังคา
ราคาไหนวะ
ขึ้นหลังคาทุกคน
อ๋อ ไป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 
ตามผมมาตามผมมาทุกคนตามผมมา
นี่ฝึกเหรอนี่การฝึกเหรอครับจ่า
ไอ้เหี้ยก็มันทหารมือใหม่ไอ้สัตว์โง่
ใครมีบิดที่ชาร์จแปะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยระวังนะระวังระวังเรื่องขี้นกเฮ้ยระวังเรื่องขี้นก
รอ พลทหารรอทุกหน่วยรอทุกหน่วย
เฮ้ยหมอระวังเรื่องขี้นกเพื่อน
ลง ลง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 มาดิ
ลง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 ดิลง
กดดิกดกดเลยกดเลยมันคือแบบปุ๊บ
ลงลง
ลงมาก่อนจะได้ไปด้วยกัน
พร้อมแล้วครับลงแล้วจ้า
พร้อมทุกคนพร้อมลงมา1 2 3ไปฟิชชิ่ง
ไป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 
อ้าวไม่เคลียร์ครับ อย่าลืมยิงกล้องนะทุกคน
กล้องอยู่ไหนพลทหาร
อุ้ยด้านบนด้านล่างไอ้สัตว์
เพื่อกูตาย กูไม่น่าเลือกลูกซองเลยไอ้สัตว์มาคิลลี่กูยิงตั้งนานแม่งเลือดแม่งเหลือ75สายมือล่างสายมือล่างพลทหารเอาด้
วากาลีอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตูม
ปาระเบิดติดหน้าเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะพลทหารเอาโน
เฮ้ย
ตัวท้ายอยู่ไหน
เข้าลงไปเลยพลทหารที่เล็กลงไปเลย พลทหารเอาโนลงไปเลี้ยวซ้ายจะได้เข้าด้วยใช้ด้วยใส่ตัวโดนแฟดตัวเอง
ว้าแปด
พลทหารที่เล็กโดนแฟดตัวเอง
เฮ้ยโดนเรียบร้อยกู
มันอยู่ไหนอะเฮ้ย
อยู่ไหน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 
อยู่ซ้ายมือพลทหารที่เล็กซ้ายมือ สวย
โอ้
อะไรมันบอกอะไรโดรนิ่ง
เอาวัคซีนแม่งเล่นโดน
you kidding me อ๋อ
มันล้อเล่นมันถามมันลงประมาณว่าแบบ
กู ไอ้นี่ไงจำที่พี่โยนโดนแล้วโดนโดนมอสซี่แล้วมันนึกว่าพี่เล่นโดนไง เออพี่โยนโดนแล้วพี่โดนที่
มีขู่เอ้ยใครแย่สีฟ้าผม
อุ้ยขอโทษครับพลทหาร
เฮ้ยสีเหลืองกูกลับมาอีกอะ กูว่าอะไรมากูยังไม่ตายกูไม่เป็นสีเหลืองนี่
<laughs>
เอ้
เฮ้ยมึง
เอ้ย
ย
กินยังไงกันแบบเอาปืนกลมาแล้วสเปาผีกว่าเพื่อน
เอ้ยเฮ้ยสนใจเอาหาคนวิ่งไปตามเอาพีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สปาพีก็
ปืนกลปืนกลทุกคนปืนกล
อิมแพค
เอาไปปืนกดโอเคโอเค
ปืนกลทุกคนปืนกล
กลัวอิมแพคมากลัวอิมแพคมา วิ่งออกไปตั้งโล่เพื่อนแล้ววิ่งออกไปแล้วตั้งโล่
ตามมาตามมาตามมาทุกคนตามมาตามผมมาครับตามผมมาผมมีทางสปาพีก
วิ่งออกไปแล้วตั้งโล่แล้วก็แบบกาดยิงอ่ะแบบโคราชอ่ะ
เฮ้ยมึง ไม่ คิดจะว่าเป็นแรงสิ่งเป็นอย่างนั้นเป็นสิ่งของแปลงร่างเป็นสิ่งของ
ไม่
ไม่คิดจะทำงั้นเลย
วิ่งออกไปแล้วกลางโล่เพื่อนนั่น
ตามมาผมจะพาไปสปาพีก ผมจะพาไปรันเอา
โอ้ย
ไม่ต้องเลยฟงเลยฟอนเลยสาระตามมาด้วยบันไดอยู่ไหนวะ บันไดอยู่ไหนวะกูจำบันไดไม่ได้
บันได
บันไดนี่อ่ะ
บันไดอะไรบันไดอะไรอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
บันไดแดงเอาเนี่ย
บันไดมันลงใต้ดินลงใต้ดินเลยลงใต้ดินทุกคนลงใต้ดินทุกคนลงใต้ดินลงใต้ดินทุกคนลงใต้ดิน
นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับพลทหาร
เฮ้ยมันรู้แผนเรามันรู้แผนเราเฮ้ยมันรู้แผนเรา
เดี๋ยวออกมาแล้วทุกคน เฮ้ยตามมาตามมาตามมาเอามาปล่อยมันไป
ถึงมันจะรู้แผนแต่ก็ช่างไหมครับท่านพลทหาร
รู้แผนเรา
ทุกคนตามมาตามมาทุกคนตามมา
มาเร็วมาเร็ว ครับผมครับผมได้เลยครับพลทหาร
ไปแล้วไปแล้วไป
จัดไปครับ
เดี๋ยวพอ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งออกไปแล้วกูกลางโล่เลยเว้ย ล็อกตรงนี้ล็อกตรงนี้นะล็อกตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวพอหมดเวลาปุ๊บทางขวามันจะมาเข้าใจไหม
ไปครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่
ครับจ้า
กูดิ
กูติดพร้อมนะเวลาจะหมดแล้วทุกคนพร้อมนะ ไป วิ่ง
ไว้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  ตั้งโลตั้งโลตั้งโล
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไอ้ด้านหลังไอ้ท่าน อุ้ยจะไปเหรอ มึงวิ่งเกินหมอ
อ้า
โอ้ย จบแล้วเว้ย
ว่าพลทหารไทย
จบแล้วมันจบเว้ยจะ ข้างหลังเราจบแล้ว
กูโดนแท็กตีนทำไงดี
เฮ้ยโดนโดน ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม เออมึงฮ่าแบบนี้มึงรู้เลยว่าคนไทย
แล้วกูควักโล่ทำไมวะ
จบแล้วเว้ย จบแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย
จีจี
จริง
มันรู้ไอ้มันรู้
ๆ เหี้ยเราจัดการดีๆไว้ เออเลเจนเลยอีกแล้ววะ เอามาเปล่า
อ๋อเอา
เออตายตาย
สำลัก เอาไอ้อันที่มันเป็นไอ้นี่มาดิไอ้ที่มันส่งสัญญาณน่ะเอามาซีโฟเก็บไป
ตาย โอเคโอเค
เออ
ไปวะ
นะแบบมันขึ้นมาบันไดเดียวละแล้วแบบเจออยู่
แล้วคือมันมีคนละ2 หรือ 3 อันนะ3อ่ะ
สองอันสองอัน
2 แล้วมีเรามี10 อัน
ไอ้เหี้ย
อะไร เออมันเฮียอะไรไทยแลนด์
นี่ไอ้แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้เฟี้ยวเฟี้ยวแปะอย่างนี้แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้ แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้แปะเราต้องแบบแนวเราต้องแปะเป็นแนวตรง แปะอย่างนี้เนี่ยนี่อย่างนี้แล้วก็แปะอย่างนี้ต่อ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับ
ทุกคนจะได้มีทุกสีทุกเสียงทุกเสียงเสียงทุกสีเก้า
อ๋อเยี่ยมอยู่รอบ เฮ้ยมันไอ้เหี้ย
ใครมาเฮียมึงเนี่ย
มันถาม
เฮ้ย
เพื่อน
ว่าไทยแลนด์เหรอ
ถามว่า
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงปล่อยปล่อยปล่อย
ยิง
เฮ้ยตั้งโล่ทุกคนตั้งโล่เร็ว
เฮ้ยปิดปิด
ตั้งโล่ให้มันเป็นทาง
นี่ตั้ง
ปิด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 ไอ้
เลยตั้ง
ลงแนวนี้ตั้งลงแนวนี้ตั้งลงแนวนี้ตั้งลงแนวนี้
ตั้งด้าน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 
ตั้ง
เก็บโล่มาเก็บโล่มาเลยเจ้าแดงตั้งแนว
ตั้งด้าน
ครับผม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 
นี้ตั้งแนวนี้
เฮ้ยผิดผิดผิด
ต่อกันได้เหรอ
ได้มั้ง
เฮ้ยเกะกะ
ตั้งให้มันแนบกันที่สุด
เฮ้ยเชี่ยโดน
โหดร้าย
โหดร้ายสุด
มันมีแกลส
เฮ้ย สไนมาซะด้วยมันเล่นนี่แน่นอนถอยมาถอยมาทุกคนถอยมา ทุกคนถอยมาโน่มารวมตัวกันที่ห้องน้ำเร็ว โซเฟียเดส แวะ แวะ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 
ข้างนอกครับพลทหาร
I need position. Tell me.
เอื้อกูตาย
No.
บนหามอร์นิ่งคุณยิงอะไร
โอ้โอ้
โอ้
นิ่งจัดนิ่งจัดไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยพ่อมาไอ้สัตว์ เอ้ยใครอะ
มันติดมันติดกับ
โอ้มึง
มันติด มันติด
มันเริ่มเสียงแล้วตื้อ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 
ไอ้เฮ้ยบอย โอ้ย
แล้วดูโล่ดิ
วัดแต่ไหน
บนหามอร์นิ่งป่าหน้าต่าง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
คุณต้องเชื่อผมพลทหารมอร์นิ่ง คุณต้องป่าหน้าต่างไปยิงแกลส
เฮ้ยยิงยิงยิงมาไงโอ้ what the fuck ไอ้นายมึงโดนใครยิงอ่ะ
ทำไมมันไม่ตายเลยพลทหารมอร์นิ่งคุณรีโหลดพลทหารมอร์นิ่ง
อย่าลืม ไม่มี C4 ด้วยสัตว์
มันมีสไนไงแคทไม่รู้ว่ามันเล่นตรงไหน
ข้างล่างข้างล่างเข้าเดี๋ยวดูกล้องให้ดูกล้องให้
เพื่อนล้มเหรอ เฮ้ย เฮ้ยกูได้ defuse กูได้ defuse กูได้ defuse
ไอ้สัตว์ของใครวะเนี่ย
<laughs>
จบแล้วพลทหารไว้มันจบแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบอมบี้
เมื่อกี้พลทหารอยู่ห้องครัวพลทหาร
ห้อยห้องน้ำตวงห้อยห้องน้ำตวง
อะไรคือห้องน้ำตวงวะ
เฮ้ยห้องน้ำแก๊สห้องน้ำแก๊สกงอย่ายุ่ง
ไอ้พี่เห็นที่พื้นปะ ไอ้สัญญาณเตือน9อันแปะที่พื้น
กง
เฮ้ย นายไม่คิดจะโพ เอาจริงเหรอ
โอ้ บ้า
ขวามือตัวหนึ่งพลทหารมอร์นิ่ง ซ้ายมือคุณ สวยอือหือ
อุ้ย
อาจีจีอาจีจี
เหลือหนึ่งรอบเหลือหนึ่งรอบทุกคนพวกเราต้องชนะทุกคน
ไอ้สัตว์เอ อ
It's one more. I'm attacker. Move now.
เบอร์
เบลอ
Move now. Let's go.
ไอ้สัตว์เออ
เอาเถอะโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องการไฟบุกไอ้ควายเอ้ยอยู่ไปซ้อมด้วย
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
Let's go. Let's go. I'm green. I'm green.
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาสีแดงไม่เอาไม่ยอมไม่เอาสีเหลืองเฮ้ยเอาสีเหลืองกู เออดี
เฮ้ยเอาสัญญาณเตือนสัญญาณเตือนเหมือนเดิมสัญญาณเตือนเหมือนเดิมสัญญาณเตือนเหมือนเดิม
ไม่ได้ ไม่ต้อง คนที่ไหนนี่คนสุพรรณตามแล้ว คนสุพรรณแล้ว
จบเจเจ
เราจะไม่แปะอย่างนั้น
กินหน่อย
เราจะต้องแปะเป็นเส้น ให้มันเตือนเหมือนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหาหญิงใช่ไหมหญิงไม่สามาร
ยิงมันเดินขึ้นมา
เออ
ถติด
แบบ ไม่ใช่มันติดแต่กูก็ติด ไอ้สัตว์
เฮ้ยคุณจะมาปิดประตูทำไมเลยเจอส้มเจ็บก่อน
เฮ้ยอย่าไม่
เอ้
เดี๋ยววันนี้หลังจะลำบาก
rotate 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 ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมเจาะ rotate อ่ะไอ้เหี้ยเราแตกกันหมดเลย
เฮ้ย
rotate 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 ห้องไว้ rotate
เนี่ยทุกปีก้าวจะต้องเจอเสียงเตือนทุกปีก้าว
พี่ว่าก็มันคิดว่ากูเป็นหัวนอนวะ
หัวนอน
เฮ้ยกูเก็บโล่ไปเนียนดีกว่า ไปเก็บโล่ทุกคนเก็บโล่
เฮ้ยมุมนี้น้องช้างน้องช้างมุมนี้น้องช้างน้องช้างทุกคนมาอยู่มุมนี้ทุกคนมาอยู่มุมนี้ทุกคนทุกคนทุกคนมุมนี้มุมนี้
ไปเนียนเก็บโล่ไปเนียน ไหน
มุมมืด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 
เว้ยเอาโดนเข้ามามันก็เจอหมดแล้วไอ้เหี้ย
มุมมืด เฮ้ยเร็วเรามันเข้ามาเรามันเข้ามาเราเข้ามา หามุมมืดทุกคนหามุมมืด
กูเล่นห้องน้ำนี่ไงไอ้เหี้ย
โป่งไว้กระโปงไว้กระโปงไว้
แอมเกย์
หามุมมืดไป มาแล้วอ่ะ มันชักมึงเรียนเกิน
มันเจาะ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 
มันจ้องมันจ้อง
นั่งเนียนนั่งเนียน
หนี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  ไอ้เหี้ยบิวเข้ามา
มันปี
กง
แล้ววะ
เรียบร้อยก่อน
เนี่ยนี่กงนั่งต่อนั่งต่อไปนั่งต่อไปนั่งต่อไป อย่าขยับอย่าขยับ
โอเคโอเค
ขึ้นมาแล้วพี่กงมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยไม่เห็นจริงอ่ะ เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยพี่บอกแล้วมัน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เห็นด้วยสัตว์
เหี้ยนาชนกำแพงเลยเป้ง
มุมมืดไอ้เหี้ย
เบลอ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 